กวนไป
บีบเลยบีบ
บีบครับขวดพลาสติกบีบได้เลยครับขวดพลาสติกบีบได้เลย
บีบ
หลับตาไว้นะลูกหลับตาไว้แสบตา
มันจะแสบตาหน่อยนะหนู
ปอเป็นไรปอ ยังไงปออยู่นะปอยเปียกกับปอหน่อย
เอาละนางฟ้าเนาะนางฟ้าถ้าเสร็จภารกิจในการเติมน้ำผึ้งเข้าสู่กระทะของข้าวทิพย์แล้วก็ ตอนนี้ก็ถือโอกาสนี้นางฟ้าก็ขอบพระคุณนางฟ้าทุกท่านครับพักผ่อนได้เลยเนาะ
ผู้ปกครองผู้ปกครองนางฟ้าดูแลเลยเสร็จเสร็จสิ้นแล้วโยมเสร็จสิ้นแล้ว <laughs> อยากจะเข้าห้องน้ำกันแล้ว